ทำไมเป็นไงมั่ง
ไม่ไม่หรอกเอ้ยไม่อะไรนะพักสายตาละคะ
กระดิกกระดิกขาละไม นี่ ถ่ายคลิปไปอะดีกลับไปอะนะให้ดู ฮะ
ไปทั้งวัน
เย็ด แฟนขาบ <laughs> ใช่
เราไปใหญ่ใส่รถไว้ไหมฮะ
ก็เอาของเราไปแล้วตอนกลับใครจะขนให้เราอ่ะ ถูกปะ เราต้องขนไปเองไง Welcome to Edinburgh Castle.
ไทยวันอะไร
บอลไทยเจอสเปอร์เลยดิ
ไม่ใช่ดิถ้าเมืองไทยวันอะไร
เจ๊ติ๋ว เจ๊ติ๋วเทิร์น เป็นไง สโนวี่ อ๋อเนี่ย มา นี่เหมือนที่เขาตู้รบกันเลยเนี่ยอ๋อนี่ไงใช่ปะล่ะข้ามน้ำมา
กั้นแม่น้ำเนาะ เจ๋งอ่ะ
เอาหนูยิ้มหนูแย้มมาถ่ายคลิปกันติเอ๊ะไม่ใช่นี่สโนว์นี่ ทำไม
หนูยืดหนูย้อยตัวนี้ขี้มูก
อาม่าหันมาดิเนี่ยกลับมาค่อย
หนูยุ้ย หนูลูกชิ้นของเจซี่ น้อง
สมัยลี่ <laughs> Yes เดี๋ยวอัพลง YouTube ให้ มีนะ แต่ต้องลง private เอาไว้ ที่ไปเที่ยวครั้งที่แล้วอ่ะ อ๋อ นี่ป่ะ สเกอร์
Coming up the hill, there's a lady pushing a buggy. Maybe there's a man strong enough to help.
<laughs>
Because it's getting higher and higher.
ใช่ ใช่
Everybody to the right, get your ticket scanned.
ไหวไหมสมัย สู้สู้
ตาแดงเลย
ใจ
ง่วง